สวัสดีค่ะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักที่หลายคนเคยผ่านความรู้สึกนั้นมาแล้วไม่เคยลืม เพราะมันถูกเก็บไว้ลึกๆอยู่ในใจของเรามาตลอด วันนี้เพลงมาคุยงานกับฟางเรื่องที่จะช่วยงานรุ่นพี่หัวหน้าชมรมคนเก่า ที่จะมาถ่ายคลิปวิดีโอในมหาลัยส่งเข้าประกวด เพกเลือกคนที่จะมาช่วยงานที่มีชื่อเนกอยู่ในนั้น เธอไม่กล้าบอกเหตุผลได้แต่อ้างว่าเพื่อนคนนั้นกับรุ่นพี่ เจอกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกที เที่ยงนั้นซินซินบอกกับนางเอกเรื่องที่จะให้ช็อกโกแลตเป็นสื่อแทนใจสำหรับกิจกรรมบอกรักในอาทิตย์นี้ ในเมื่อซินซินตั้งใจจะให้ไข่ทั่วเนกก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกัน ไม่นานนักเนกกับซินซินก็ลงมือทำช็อกโกแลตที่ดูจะไม่ตรงปกเท่าไหร่ ทำไปทำมาช็อกโกแลตที่ว่าก็กลายเป็นน้ำช็อกโกแลตเข้มข้นให้อาเสียจัดการแทน จนต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และเพราะเนกไม่ยอมเขียนข้อความสารภาพรักลงบนช็อกโกแลตของตัวเองเหมือนอย่างที่ซินซินทำซินซินกับอาเสียถึงได้จัดการวางแผนแอบเขียนและห่อให้โดยที่เนกไม่รู้ ไม่ใช่แค่เนกกับเพื่อนที่สนใจเรื่องช็อกโกแลตบอกรักยายดาวคณะที่เห็นข่าวนี้ก็คิดเตรียมช็อกโกแลตกับเขาเหมือนกัน เมื่อฟางกลับเข้ามาที่ห้องเห็นกล่องช็อกโกแลตของนางเอกก็ถามด้วยความสนใจยายดาวคณะจอมเผือกก็รีบแทรกมาอย่างไวว่านางเอกคงเตรียมไว้ให้กับพระเอก อาเสียเห็นเพื่อนหน้าเสียก็รีบแก้ตัวให้ว่าเป็นของเพื่อนในห้องนางเอกชอบสายโหดพระเอกไม่ใช่แนว เช้าวันต่อมาก่อนเข้าห้องเรียนอาเสียก็เตือนนางเอกให้พิชิตภารกิจวันนี้ให้สำเร็จ แต่พูดไปยังไงเนกก็ไม่กล้าอยู่ดี ผู้ชายไม่น่าจะชอบของหวานพระเอกเองก็อาจจะไม่อยากได้ ในเมื่อเกิดปัญหาก็ต้องลองถามผู้ชายคนอื่นดู และผู้โชคดีก็คือไคทั่วที่ผ่านมาพอดี อาเสียรีบตะโกนถามว่าเขาอยากได้ช็อกโกแลตในวันบอกรักหรือเปล่า และพอคำถามนี้ก็ทำให้ไคทั่วนึกไปถึงเรื่องรูปของเขาที่อยู่ในหนังสือของนางเอก และยิ่งเห็นเนกทำเหมือนเขินเขาก็ยิ่งเขินกว่าจะต้องขี่รถหนีไป วันนี้เนกแอบมาเข้าคลาสเรียนออกแบบเสื้อผ้ากับอาเซียด้วยความตื่นเต้น แล้วก็ต้องแปลกใจที่เห็นคนสอนกลายเป็นผู้หญิงที่พวกเธอนินทากันวันนั้น ระหว่างที่เนกทำมัดย้อมอย่างตั้งใจ อาจารย์ก็เข้ามาดูอย่างสนใจ และเมื่อผลงานของเนกออกมาก็โดนใจอาจารย์เหลือเกิน ที่มีลักษณะเฉพาะ แต่แล้วความลับของเธอก็ถูกเปิดเผยเมื่อนางเอกเผลอบอกชื่อของตัวเองออกไป ยายดาวคณะที่รอโอกาสนี้มานานก็รีบประจานว่าเนกเป็นเด็กสถาปัตย์คณะคู่อริของอาจารย์อิง แต่ก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายอาเซียก็ใช้คารมชมและเยินยออาจารย์ จนสุดท้ายอาจารย์อิงก็ยอมให้เนกมาเป็นเด็กฝึกหัดในโควต้าส่วนตัว ความแปลกของอาจารย์ยังไม่จบแค่นั้น แค่เจอกันวันแรกก็เกลี้ยกล่อมให้เนกไปทำเลสิก แถมยังนัดหมอให้เสร็จสรรพประหนึ่งว่ารู้จักกันมานาน ซินซินที่เตรียมไปสารภาพรักกับใครทั่ว แต่พอเห็นเขาปฏิเสธช็อกโกแลตของคนอื่นแบบเย็นชาและโหดเหี้ยม ความมั่นใจที่มีมาก็สลายไปจนหมด ว่าแล้วซินซินก็ตัดสินใจที่จะกลับไปตั้งหลักมาใหม่ หลังจากที่เนกโดนอาเสียไล่ไปหาพระเอกเธอก็มาหาเขาที่สตูดิโอ แต่พอไปถึงยังไม่ทันจะได้รวบรวมความกล้าฟางก็เข้ามาทักทำให้เนกต้องล้มเลิกความคิด จังหวะที่จะหาข้ออ้างแก้ตัวเสียงของซินซินจากห้องกระจายเสียงก็ดังและแทรกเข้ามานางเอกถึงอ้างว่ามาหาที่อัดเสียงให้เพื่อนก่อนจะรีบหนีออกไป นายเอกลงมาก็มาเจอกับไคทั่วที่เข้ามารับพัสดุใต้ตึก พร้อมกับเสียงประกาศตามสายจากซินซินที่พูดถึงกิจกรรมการให้ช็อกโกแลตกับคนที่ชอบก็ดังขึ้น แต่เพราะไคทั่วไม่เคยสนใจซินซินถึงไม่เคยรู้ว่าเธออยากเป็นผู้ประกาศมานานแล้ว พอไคทั่วเห็นกล่องช็อกโกแลตในมือของนางเอกและคิดว่ามีคนให้เธอมาก็คิดเข้าไปแย่ง แต่จังหวะที่กำลังวิ่งไล่กันนางเอกก็ไปชนกับรุ่นพี่ของพระเอกที่เข้ามาพอดี แต่ก่อนที่จะมีเรื่องกันไปมากกว่านี้พระเอกกับฟางก็เข้ามาห้ามพระเอกเห็นกล่องช็อกโกแลตในมือของนางเอกต้นเหตุของเรื่องก็เริ่มรู้สึกแปลกๆฟางที่เห็นแบบนั้นก็นึกขึ้นได้เรื่องที่อาเสียบอกวันนั้นที่ว่านางเอกชอบผู้ชายสายโหด นางเอกได้แต่อ้ำอึ้งไม่รู้จะพูดยังไงบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่มีใครเชื่อไข่ทัวก็ได้แต่อมยิ้มส่วนพระเอกดูแล้วอาการก็ไม่ค่อยดีมองกล่องในมือของนางเอกไม่วางตา ส่วนท่านในที่กลับมาที่ห้องยังหมดอาลัยตายอยากเพราะทำภารกิจไม่สำเร็จแต่ไม่ใช่แค่เธอเพราะซินซินก็ไม่กล้าให้ไข่ทั่วเหมือนกันไข่ทั่วน่ากลัวขนาดนั้นใครจะกล้าเข้าไปให้ แล้วสองสาวซินซินกับนางเอกก็โดนอาเสียจัดชุดใหญ่ให้ไปจัดการส่งช็อกโกแลตให้สำเร็จ บ่ายนั้นที่ชมรมพระเอกประกาศเรื่องของคนที่สมัครใจมาช่วยงานรุ่นพี่ พอรุ่นพี่เห็นนางเอกที่เข้ามาลงชื่อก็จำได้ว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อนรุ่นพี่หาเรื่องด้วยการส่งนางเอกที่ไม่มีทักษะอะไรพิเศษไปอยู่ฝ่ายขนของ หลังประชุมเสร็จนางเอกถือโอกาสที่ไม่มีคนอื่นในห้องก็เตรียมจะเอาช็อกโกแลตเข้ามาให้พระเอกที่นั่งอยู่แต่ก็โดนยายดาวคนนั้นตัดหน้าเอาเข้าไปให้ก่อนจะโดนปฏิเสธกลับมาอย่างเย็นชานางเอกเห็นแบบนั้นก็นึกถึงไคทั่วที่ว่าเย็นชาคงไม่เท่าพระเอกของเธอ เสียงพึมพำเบาๆชื่อของไคทั่วที่ออกมาจากปากนางเอกแต่มันกลับดังเข้าไปที่หูของพระเอกที่เดินออกมาพอดีหน้าที่เย็นชาอยู่แล้วก็ยิ่งห่างเหินเข้าไปอีกนางเอกยังไม่ทันได้พูดอะไรเขาก็เดินจากไปแบบไม่สนใจเธอ พระเอกกลับเข้ามาที่ห้องพร้อมกับอารมณ์ที่หงุดหงิดอย่างไม่รู้สาเหตุ พอเห็นช็อกโกแลตกองโตบนโต๊ะก็เปลี่ยนใจกลับไปที่สตูดิโอทำงานต่อแต่ถึงจะเปลี่ยนบรรยากาศความหงุดหงิดที่ตามมาก็ทำให้ทำงานไม่ได้ดั่งใจ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เขาทำงานส่งไม่ทัน ทำให้อาจารย์เจ้าของวิชาเองยังแปลกใจถึงกับต้องเอามาเล่าให้อาจารย์หนวดฟังเพราะไม่ใช่แค่พระเอกใครทั่วเด็กเรียนดีของชั้นปีหนึ่งก็เอาแต่ยิ้มในเวลาเรียนหรือนี่คือช่วงเวลาของวัยรุ่นที่หัวใจกำลังว้าวุ่น ที่เช้าเข้ามาหาพระเอกที่สตูก่อนจะถามเพื่อนเรื่องนางเอกที่น่าจะเอาช็อกโกแลตมาให้เขา แต่พอรู้ว่าพระเอกไม่ได้อีเชาถึงคิดว่าเนกคงเอาไปให้ใครทั่วอย่างที่เห็นในเหตุการณ์วันนั้นและมันก็ยิ่งทำให้พระเอกอารมณ์เสียหนักเข้าไปอีก วันต่อมาเนกขึ้นมาช่วยรุ่นพี่บนชั้นดาดฟ้าเธอมองพระเอกที่จริงจังกับงานอย่างปลาบปลื้มก่อนจะถูกรุ่นพี่เรียกให้ไปซื้อของแต่พอรุ่นพี่สั่งไม่เคลียร์พระเอกถึงต้องอาสาตามไปบอกนางเอกให้จังหวะที่เนกวิ่งลงไปก็เจอซินซินที่ดักรอให้ช็อกโกแลตไข่ทั่วอยู่ นางเอกถูกเรียกให้ช่วยเอากล่องช็อกโกแลตไปให้ไคทั่วที่นั่งฟังเพลงอยู่ในสนาม มาถึงขนาดนี้ไม่ช่วยก็ต้องช่วย และภาพของนางเอกที่เดินตรงมาพร้อมกับกล่องช็อกโกแลตนั้น ก็ทำให้ไคทั่วมองอย่างดีใจและตื่นเต้น จนเสียงเพลงที่ได้ยินกลายเป็นเสียงจังหวะหัวใจที่เต้นแรงขึ้นทุกที และมันก็ทำให้ไคทั่วไม่ได้ยินสิ่งที่เนกพูด จนเขาต้องดึงหูฟังออก เพื่อถามเธอให้แน่ใจว่าให้เขาจริงหรือเปล่า คำตอบของเนกที่บอกว่าใช่ก็ทำให้ไคทั่วยิ้มอย่างดีใจ แต่ก็ทำให้พระเอกที่ตามมาและได้ยินเข้าต้องรีบหันหลังเดินหนี เมื่อภารกิจสำเร็จซินซินก็เข้ามาหาไคทั่ว แต่เธอกลับโดนเขาเมินใส่ ซินซินได้ยินแล้วก็แปลกใจที่ไคทั่วรับของของเธอไปแล้ว ยังทำเย็นชากับเธออีก คราวนี้เป็นไคทั่วที่ต้องผิดหวัง ช็อกโกแลตกล่องนั้นไม่ใช่ของนางเอกอย่างที่เขาคิด นางเอกกลับมาพร้อมกับของที่สั่ง แต่ปรากฏว่าพระเอกไปจัดการให้เรียบร้อยแล้ว ระหว่างถ่ายทำรุ่นพี่ก็สั่งให้นางเอกมายืนเป็นตัวประกอบฉาก และเพราะความไม่รู้และไม่ได้ใส่แว่นทำให้นางเอกมองไม่เห็นป้ายที่รุ่นพี่ปักไว้บนเค้กว่าห้ามแตะ เธอถึงได้หั่นเค้กลงไป และนั่นก็ทำให้นางเอกโดนรุ่นพี่ด่าอย่างแรง จนนางเอกรู้สึกแย่และโมโหตัวเองเรื่องสายตาที่สั้น เธอรีบส่งข้อความไปบอกอาเสีย เรื่องที่ตัดสินใจจะทำเลสิกบ่ายนั้นเลย หลังจากถ่ายทำเสร็จนางเอกเข้ามาเก็บของรุ่นพี่จอมเฮียบที่อยู่ในห้องเห็นเข้า ก็เรียกเธอมาคุย รุ่นพี่ขอโทษที่พูดจาไม่ดีและใส่อารมณ์กับเธอมากไป มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีของเขาเอง รุ่นพี่เห็นนางเอกเข้าใจและดูใจเย็นก็เปรียบเทียบกับใครคนหนึ่ง ที่เขากับใครคนนั้นเกือบจะได้คบกัน แต่พอจะได้เป็นแฟนกันก็ทะเลาะกันทุกที ครั้งนี้ที่เขามาก็เพื่อกลับมาขอเธอคนนั้นเป็นแฟน แต่พอนางเอกรู้ว่าเป็นใคร เธอก็ต้องบอกข่าวร้าย ว่าผู้หญิงที่รุ่นพี่รอคอยมีแฟนใหม่ไปแล้ว นางเอกขึ้นไปช่วยเก็บของบนชั้นดาดฟ้า แต่พอขึ้นมาก็เห็นพระเอกทำอยู่คนเดียว เธอคิดที่จะเข้าไปช่วย แต่ก็โดนพระเอกปฏิเสธเสียงเข้มกลับมา แล้วระหว่างที่นางเอกกำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับซินซิน พระเอกก็ได้ยินเธอพูดถึงที่ซินซินดีใจเรื่องที่ใครทั่วรับช็อกโกแลตไป จนทำมือถือตก ก็ทำให้พระเอกถึงกับโล่งอก มันไม่ใช่อย่างที่เห็นและได้ยิน เพราะงั้นพอเนกวางสายพระเอกก็กลับมาคุยกับเธอเหมือนเดิมไม่เย็นชาเหมือนเก่า และมันก็ทำให้เนกกล้าที่จะเอาช็อกโกแลตของเธอไปให้เขา และเป็นความโชคดีของนางเอกที่เป็นคนแกะกล่อง ถึงได้เห็นว่าเพื่อนวางยาเขียนคำว่ามาเป็นแฟนของฉันไหมเอาไว้ นางเอกรีบหยิบชิ้นตรงกลางมากินให้เหลือแค่ความหมายว่ามาเป็นเพื่อนกันไว้แค่นั้น ถึงพระเอกจะสงสัยก็ต้องปล่อยให้เขาสงสัยต่อไป แล้วบ่ายนั้นเนกก็มาหาหมอทำเลสิกตามนัด แต่การมาคนเดียวก็เปล่าเปลี่ยวกว่าที่คิด หลังจากผ่าตัดเสร็จนางเอกก็นั่งรออย่างเคว้งคว้างเพราะรอบข้างที่ไม่มีใคร จะลืมตาก็ไม่ได้เรียกใครก็ไม่ได้ยิน แล้วไม่นานนักนางเอกก็ต้องแปลกใจที่เป็นพระเอกมา มันเป็นฝีมือของเพื่อนตัวดีทั้งสองคนนั่นเอง พระเอกเอาที่ปิดตาที่เขาทำมาเพื่อนางเอกโดยเฉพาะมาติดให้ แต่เพราะความที่ต้องใกล้ชิดทำให้พระเอกเกิดความรู้สึกเล็กๆที่บอกไม่ถูกว่ารู้สึกยังไงทำให้ไม่กล้าจูงมือนางเอกที่มองไม่เห็น ได้แต่ให้เธอจับเสื้อของเขาเดินตามออกไป วันนี้พระเอกกำลังหนีตายจากการตามล่าของอาจารย์อิงที่มาตามจับเขาไปเล่นละครเวที แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นพระเอกโดนอาจารย์เอางานโมเดลที่ต้องส่งไปเป็นตัวประกัน พออาจารย์หนวดมาเจอเข้าพระเอกถึงโยนการบ้านในมือที่อยู่กับอาจารย์อิง ให้อาจารย์หนวดรับผิดชอบต่อไป แล้วจากการยื้อแย่งก็ทำให้อาจารย์อิงต้องเจ็บตัว จากการปกป้องงานของพระเอกที่เธอเกือบทำหล่น และเพราะแบบนี้ก็ทำให้อาจารย์หนวดมองอาจารย์อิงด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป นางเอกกับเพื่อนมาเจอพระเอกเข้าระหว่างทางที่จะไปหาอาจารย์อิง และพวกเธอก็เห็นรูปของเขาวางโดดเด่นเป็นสง่า เป็นตัวแสดงนำชายของละครเวทีครั้งนี้ ที่อาจารย์อิงเอามาติดไว้เพื่อเพิ่มความสนใจให้สาวๆมาสมัครเป็นตัวแสดงนำหญิง โดยที่พระเอกไม่ได้เห็นด้วยเลยสักนิดแต่ก็ทำอะไรกับอาจารย์ไม่ได้ วันนี้ซินซินแวะมาหาไคทั่วเพราะกลัวไคทั่วคิดถึงเวลาที่เธอไม่อยู่ เพราะต้องไปออกค่ายต่างจังหวัด แต่ก็โดนเขาเมินกลับมาอีก ยิ่งไคทั่วได้ยินซินซินพูดถึงเรื่องช็อกโกแลตที่มันแสลงใจเขาก็ยิ่งไม่อยากสนใจเธอ คืนนั้นเมื่อเสียกลับมาเธอก็มาพร้อมกับใบสมัครตัวแสดงนำหญิง ในเมื่อพระเอกเป็นตัวแสดงนำชายเธอก็อยากให้นายเอกได้ลองกับเขาบ้าง เยดาวคณะที่ลงสมัครตั้งแต่วันแรกพอเห็นนายเอกจะสมัครบ้างก็ขำเพราะมันเป็นไปไม่ได้นายเอกที่ไม่กล้าแต่พอโดนย้ำต่อหน้าและได้แรงยุจากอาเซียเธอก็ต้องสู้ตาย ที่ละครเวทีวันนี้พระเอกมาทำหน้าที่ดูแลเรื่องการจัดฉากบนเวที ทางนางเอกเองก็มาร่วมคัดตัวตัวแสดงนำฝ่ายหญิง ที่มียายดาวคณะเป็นตัวเต็ง อาจารย์อิงให้ทุกคนทดสอบบทเศร้าเคล้าน้ำตา จนใกล้มาถึงคิวของนางเอกที่กำลังมีปัญหากับการร้องไห้ ยิ่งเห็นอาจารย์เลือกยายดาวคณะเป็นตัวแสดงนำหญิงเบอร์หนึ่งนางเอกก็ยิ่งใจเสีย อาเสียที่เตรียมพร้อมมาอย่างดีจัดการป้ายยาหม่องเข้าที่ตาของนางเอก น้ำตาที่ว่าไม่ไหลก็ทะลักทลายจนเช็ดแทบไม่ทัน อาจารย์อิงเห็นแบบนั้นก็ตัดสินให้นางเอกเป็นตัวสำรองตัวแสดงนำหญิงทันที พระเอกที่อยู่บนเวทีที่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ก็รีบเอาทิชชู่มาให้นางเอกที่หลับตาอยู่ทำให้เธอไม่รู้ว่าเป็นเขาที่เอามาให้ ไม่นานนักพระเอกก็ตามมาสมทบกับฟางและอีเชาที่รอเขาถ่ายรูปผลงานให้อาจารย์อยู่ แต่เพราะความที่พระเอกต้องรับผิดชอบงานอื่น ถึงให้เพื่อนของเขารับหน้าที่ถ่ายรูปให้แทน แต่ระหว่างที่เพื่อนของพระเอกกำลังถ่ายรูปงานเขาก็ถือโอกาสถ่ายรูปของฟางไปโดยที่เธอไม่รู้ตัว ส่วนอาจารย์อิงที่ออกมาตามพระเอกให้กลับไปซ้อมบท เธอก็มาเจอกับไขทั่วที่เล่นบาสอยู่ แล้วความหล่อของเขาก็โดนใจอาจารย์อิง เธอเกลี้ยกล่อมไขทั่วให้มาเล่นเป็นตัวแสดงนำให้ แต่ไขทั่วก็ไม่สนใจ อาจารย์อิงตามมาจนเจอพระเอกแต่เขาก็ไม่ยอมไปซ้อมบทให้อยู่ดี จนได้ยินชื่อของนางเอกที่ได้เป็นตัวสำรอง พระเอกถึงยอมเปลี่ยนใจตามอาจารย์กลับไปซ้อม ไม่ใช่เพราะอีเชาเพื่อนที่กำลังถูกอาจารย์ขู่ แต่เป็นเพราะใครมีเขาเท่านั้นที่รู้ แล้วก็ถึงเวลาซ้อมบทที่พระเอกรู้สึกว่าคำพูดในบทมันเหมือนมาจากความรู้สึกของเขา และตอนนี้เมื่อตาสบตาคำพูดที่เหมือนมาจากใจ อยากขอคบกับเธอคนนั้นที่มันดูเหมือนจริง จนเอกเองก็เคลิ้มจนอยากจะโผล่เข้าไปหาอ้อมกอดของพระเอกที่อยู่ตรงหน้า แต่ว่าบรรยากาศที่กำลังโรแมนติกก็ต้องพังทลายลง เมื่ออาจารย์สั่งคัดด้วยความดีใจที่ทั้งสองคนแสดงออกมาได้ดี แล้วมันก็ทำให้พระเอกต้องรีบเดินไปกินน้ำดับความร้อนรุ่มความเขินแรงที่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ในคลาสเรียนไคทั่วพยายามหาโอกาสคุยกับนางเอกเรื่องช็อกโกแลต แต่เพราะความที่นางเอกรีบร้อนทำให้เขาไม่กล้าคุย แล้วเขาถึงได้รู้ว่านางเอกต้องไปซ้อมบทละครเวที หลังเวทียายดาวคณะแต่งตัวไปก็บ่นไปกับความไม่เชื่อในฝีมือของอาเซีย แล้วก็พาไปว่าเรื่องอ้วนทำให้อาเซียไม่พอใจไม่ทำเสื้อผ้าต่อให้ยายดาวคณะเห็นนางเอกเข้าไปปลอบใจเพื่อนก็หาเรื่องไปฟ้องอาจารย์อิง ว่านางเอกจะแย่งบทนำจากเธอ แต่พอเห็นอาจารย์ไม่ว่าอะไรยายดาวคณะก็ยื่นไม้ตายจะไม่เล่นต่อ ถ้ามีเธอก็ต้องไม่มีนางเอก แต่มันก็เป็นการท้าทายผิดคน อาจารย์ให้ทั้งสองคนเล่นบทหกล้มยายดาวคณะที่เอาแต่ห่วงสวยทำเท่าไหร่ก็ไม่ถูกใจอาจารย์และคนดู แต่พอนางเอกลงทุนทุ่มตัวลงพื้นอาจารย์ก็ประกาศแบบไม่ลังเลว่าตัวแสดงนำฝ่ายหญิง เปลี่ยนเป็นนางเอกณบัดนี้ และเมื่อเป็นแบบนั้นพระเอกก็ต้องเข้าบทกับนางเอกอย่างเป็นทางการ พระเอกมาในชุดเจ้าชายสุดหล่อแต่นางเอกยังเหมือนนางซินที่ยังไม่ได้แปลงโฉม อาจารย์อิงมองอยู่นานก็ตัดสินใจส่งนางเอกเข้าไปหลังเวที ให้อาเสียจัดการแปลงร่างให้ พออาเสียรู้ว่านางมันร้ายอย่างยายดาวคณะถูกคัดออกก็ดีใจรีบจัดเซตใหญ่ให้นางเอกทันที ไม่นานนักนางเอกก็ออกมาในลุคเจ้าหญิงที่สวยจนพระเอกยังต้องตะลึง แต่คงตะลึงนานเกินไปเจ้าชายถึงได้กลายเป็นไคทั่ว ที่เข้ามาขอเล่นตามที่อาจารย์อิงเคยบอกเขาไว้ มันเลยกลายเป็นข่าวร้ายสำหรับนางเอกจนต้องมานั่งถอนใจอย่างผิดหวัง อาเสียก็เศร้าพอกันเพราะต้องรับผิดชอบเสื้อผ้าในการแสดงทั้งหมดที่มี ในเมื่อทำอะไรไม่ได้นายก็ต้องรับผิดชอบซ้อมบทกับใครทั่วต่อไป และมันก็ทำให้พระเอกที่เห็นทั้งคู่ใกล้ชิดสนิทสนมกัน จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเผลอชนกระจกจนได้แผลมาเป็นที่ระลึก คืนนั้นระหว่างที่ฟางกำลังดูรูปที่ถ่ายไว้ด้วยกล้องของพระเอกก็ต้องแปลกใจที่เห็นภาพของเนกอยู่ในนั้น เพราะเธอจำได้ว่าพระเอกไม่ชอบถ่ายรูปคน พอเนกกับเพื่อนกลับมาฟางก็ตัดสินใจเรียกเนกเข้ามาดูรูปในเครื่อง พอเห็นรูปที่พระเอกแอบถ่ายไว้ก็ทำให้เนกแอบดีใจ ก่อนจะต้องเศร้าเมื่อเห็นรูปถัดมาเป็นรูปของฟางที่ถ่ายออกมาสวยกว่าของเธอ แล้วก็ถึงวันแสดงพออาจารย์อิงรู้ว่าเสื้อผ้าที่ทำออกมาดูดีเป็นฝีมือของเนกทั้งหมด ก็รู้สึกเสียดายที่เธอไม่ได้มาเรียนคณะออกแบบเสื้อผ้า อาเสียที่รู้ว่าเนกเศร้ากับเรื่องรูปก็เข้ามาปลอบใจเพื่อน ส่วนพระเอกที่ต้องมาเป็นหุ่นโชว์ให้อีชาวพ่อค้าในสายเลือด ที่ขายทั้งเสื้อและช่อดอกไม้ให้กับคนมาดูงานแสดง แต่ก่อนที่จะกลับเข้าไปที่งานพระเอกก็ซื้อช่อดอกไม้ที่มีตัวโดเรมอนติดมือไปให้นางเอก พอเพื่อนพระเอกรู้เข้าก็แปลกใจ เรื่องนี้มีเงื่อนงำคงไม่ใช่แค่เพราะรู้ว่าเนกชอบโดเรมอนพระเอกถึงคิดจะซื้อให้ แล้วอีเชาก็ฝากพระเอกให้เอาเสื้อไปให้ฟางด้วย ซินซินที่เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดก็ทันเวลาดูละครเวทีจนได้ จนมาถึงฉากสำคัญที่เจ้าชายกำลังบอกรักเจ้าหญิงอยู่ ที่ดูอินและจริงจังเหมือนมาจากความรู้สึกของคนแสดงเองทำให้ซินซินที่ดูอยู่ถึงกับน้ำตาคลอไปด้วยนางเอกที่ต้องแสดงความรู้สึกที่เศร้าพอหันไปเห็นพระเอกเอาเสื้อไปคลุมให้ฟางที่กำลังดูอยู่ น้ำตาก็ไหลออกมาแบบไม่ต้องฝืน เพราะอาจารย์หนวดโทรตามทำให้พระเอกต้องออกจากงานมาก่อน เขาแวะเอาช่อดอกไม้ไปให้นางเอกที่หลังเวทีพอยายดาวคณะรู้ว่าพระเอกเอามาให้ใครก็อิจฉาและไม่พอใจ หลังจากที่พระเอกออกไปเธอถึงได้ขยับช่อดอกไม้ไปทางอื่น ที่อาจารย์หนวดเรียกพระเอกมาก็เพราะอาจารย์ไปเจอผลงานเก่าสมัยเรียนของแม่พระเอกที่หลงเหลืออยู่ พระเอกยังเจอที่แม่เขียนด่าพ่อเอาไว้ในนั้น และจังหวะที่เขาดูงานของแม่อยู่พ่อก็โทรเข้ามา พระเอกคิดจะเล่าเรื่องที่เจอให้พ่อฟัง แต่พ่อกลับสั่งให้เขาหาวิธีเรียกไข่ทั่วกลับไปถ่ายรูปรวมครอบครัวให้ได้ แล้วมันก็ทำให้พระเอกเปลี่ยนใจไม่คิดจะเล่าเรื่องแม่ที่พ่อคงลืมไปแล้ว หลังจากจบการแสดงซินซินยังอินอยู่กับภาพที่ไข่ทั่วสารภาพรักกับนางเอกบนเวที มันดูสมจริงจนเธอรู้สึกหวั่นไหวว่ามันไม่ใช่แค่การแสดง เมื่อนางเอกกลับเข้ามาหลังเวทีก็สะดุดตากับช่อดอกไม้ที่มีโดเรมอนวางอยู่บนโต๊ะฟาง พอรู้ว่าเป็นของพระเอก นางเอกก็ยิ่งเศร้า ไม่นานนักนางเอกที่ออกมารวมตัวเตรียมถ่ายรูปหมู่ ไข่ทัวเกาช่อดอกไม้ที่มีคนเอามาให้เขาให้กับนางเอก พอเห็นว่าเธอไม่ต้องการเขาถึงต้องบอกว่าเป็นดอกไม้ที่ตัวแทนห้องจัดมาให้ และมันก็ทำให้พระเอกที่เห็นรู้สึกเสียใจที่เนกไม่ถือช่อดอกไม้ของเขา หลังจากถ่ายรูปหมู่เสร็จเนกก็หยิบช่อดอกไม้ที่ได้มากลับออกไป โดยไม่สนใจช่อดอกไม้ที่มีโดเรมอนที่วางอยู่ข้างกันตรงนั้น นางเอกออกมาเจอพระเอกนั่งอยู่คนเดียวด้านนอก เธอไม่คิดจะเข้าไปทักเขาเหมือนทุกครั้ง ต่างคนก็ต่างไปตามทางของตัวเอง และคืนนั้นต่างคนก็ต่างเศร้ากับเรื่องที่เกิดขึ้น ความเข้าใจผิดบางทีมันก็ทำให้มีความสุข และบางทีก็ทำให้เศร้า เจอกันในพีหน้า สวัสดีค่ะ